เคยไหมครับเวลาที่เราโทรศัพท์อยู่นะครับแล้วก็เดินเข้าไปในลิฟต์เนี่ยปรากฏว่าสัญญาณขาดขาดหายหายเสียงก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับค่ายโทรศัพท์มือถือนะครับมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนี้อยู่นะครับวันนี้มาติดตามไปพร้อมกันครับ
เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยประสบปัญหาเมื่อเข้าไปในลิฟต์แล้วไม่สามารถใช้งานสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้ อินเทอร์เน็ตหาย โทรออกหรือรับสายก็ติดขัด แต่รู้หรือไม่ว่าคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ของเหตุการณ์นี้ ก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่ากรงฟาราเดย์ กรงฟาราเดย์นี้จะทำงานบนหลักการที่ว่าเมื่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้ากระทบเข้ากับวัตถุที่สามารถนำไฟฟ้า ประจุของมันจะยังคงอยู่ที่ด้านนอกของวัตถุนั้นแทนที่จะเข้าไปด้านในหลักการนี้ถูกนำมาใช้ประโยชน์หลายอย่าง อย่างเช่นเตาไมโครเวฟ เพื่อกักเก็บพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าไว้ภายใน และป้องกันการแผ่รังสีออกไป พอหันไปมองดูลิฟต์ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันแล้ว ก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าส่วนใหญ่มันจะสร้างขึ้นมาจากเหล็ก ไม่เพียงแต่ตัวลิฟต์เท่านั้น แม้กระทั่งปล่องลิฟต์ที่เป็นช่องลำเลียงลิฟต์ขึ้นลง ก็สร้างขึ้นมาจากเหล็กเช่นเดียวกัน ส่วนสัญญาณโทรศัพท์มือถืออย่าง สี่จี ห้าจี หรือแม้กระทั่ง Wi-Fi เป็นคลื่นวิทยุซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง คลื่นเหล่านี้จะแผ่กระจายไปทั่ว พอมันกระทบเข้ากับลิฟต์เหล็ก คลื่นก็จะไม่สามารถทะลุผ่านได้ หรือทะลุเข้าไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ถ้าหากลิฟต์สร้างขึ้นจากแก้ว ซึ่งเป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะสามารถผ่านเข้าไปได้ และเราก็สามารถใช้งานสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้อย่างปกติ ดังนั้นหลายๆห้างจึงนิยมสร้างลิฟต์แก้ว เพราะนอกจากจะทำให้ได้เห็นความหรูหราของห้างแล้ว ยังทำให้การเชื่อมต่อราบรื่นอีกด้วยนับว่าเป็นอีกหนึ่งหลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆที่อยู่รายรอบตัวเรา ขึ้นลิฟต์ครั้งหน้าหากอินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ก็อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะว่าคุณอาจจะกำลังเจอกับเหตุการณ์กรงฟาราเดย์แบบที่เรานำเสนออยู่นี้ก็เป็นได้ค่ะ